โอ้ยตำรวจแข็งแรงตำรวจแข็งแรง เอ้าแค่นี้เอง
Kita harus tangan gua jangan pergi kok nu pergi kok ni.
อุ้ย
Apa rumah dia?
ใช่เราใช่เรา
จะหนักเพียงใดพวกเราไม่ไหว
โอ้โห
หนทางแค่ไหน ลำบากเพียงใด
เฮ้ยโอ้
พวกเราอยู่
ไหวไหมไหวไหม
หนทางยาวไกลจะไกลเพียงใดพวกเราจะไม่ท้อถอย แม้ฐานะไม่ค่อยร่ำรวย แต่เราอยู่
ย้ายครับย้ายจากคันนี้ไป ก็กระจายไปสามคัน
อะไรอยู่กับ
รถนำเที่ยวคันนี้ซาฟารี
ไม่มีอะไรจะมาขวางให้เราสู้ต่อไป
จุดไหนอ่ะยังไม่รู้เลยจุดไหน
ลุย เราจะลุย
เสียงดังเสียงดังเสียงดังนี่
ลุย เราจะลุยเข้าไป ลุย เราจะลุยเข้าไป
เราจะไปจะไปจะไป
เราจะลุยเข้าไป
ไม่แน่ใจว่ามีล็อกเข้าเปล่า ครับ
ยาวไกล จะไกลเพียงใด
ครับ
พวกเรา
ยกล้อยกล้อ
ท้อถอย แม้ฐานะไม่ค่อยร่ำ
โอ้โห
แต่เราอยู่ด้วยใจ ไม่มีอะไร อยู่กับครอบครัว
เสียมี ยกนะมันชันครับ
ไม่มีอะไรจะมาขวางให้
ไม่ว่าขึ้นมานะครับอาจจะมีภาพเด็ดช็อตเด็ด อ๋อโอ้ยระวังตรงนี้หน่อยระวังตรงนี้หน่อย
ลุย เราจะลุย
นะครับวิ่งมาสองพันเอาวันนี้หอบ อ๋อวิ่งวิ่งมาวิ่งมาท่าสวยท่าสวย
ลุย เราจะลุยเข้าไป
โอ้ยพุงยุบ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 
ลุย เราจะลุยเข้าไป
โอ้ยเดี๋ยวนะ Siap siap lagi.
เราจะลุยเข้าไป
Siap lagi. อีกห้านาทีห้าโมงเย็นฮอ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 น ฮันฮันฮัน ฮันฮัน วิ่งวิ่ง ฮันฮันโอ้ยโอ้คือข้างทางนะครับจะมีลำธาร ไหลตลอดจนถึงข้างล่าง Sini, sirap, sirap.
Duk kabak, duk kabak hai tu.
ครับ
Ni duk kabak kaki bukit ni. เออ
มาอีกแล้วเหรอ นายกนายกนายก โอ้นายกต้องมางานนี้ดู